มนุษย์เรานั้นเป็นสัตว์สังคมที่ไม่อาจอยู่อย่างเดียวดายเลยต้องการสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนเพื่อสร้างเสริมมิตรภาพ เพื่อให้ความโดดเดี่ยวมันหายไป โดนเพื่อนที่รักปฏิเสธ ความรักก็จะแปลเปลี่ยนเป็นความแค้น สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าผีแอดเพื่อน หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook Instagram บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา สมัครง่ายใช้เมลตัวเองได้เลย ต่อเมลเดิมได้ทุกเดือน พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ประสบการณ์ยาวนาน ดูแลดุจญาติมิตร แจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ 55 บาทเท่านั้น สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @bowchi5 ไม่รอช้า เรื่องราวมาเริ่มต้นขึ้นในคลาสเรียนของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในคาบจิตวิทยาที่ลอร่าอยู่ในคลาสเรียนด้วย ซึ่งครูก็กล่าวความเสียใจที่จะต้องแจ้งข่าวร้ายให้กับทุกคนทราบ ดูเหมือนว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา เพื่อนร่วมคลาสของพวกคุณมารีนามิวได้ปลิดชีวิตตัวตาย ซึ่งข่าวนั้นก็ทำให้ลอร่าผวามาก แถมยังได้ข่าวว่ามารีนาได้โพสต์คลิปที่เธอนั้นหมดลมหายใจไปในเว็บไซต์ของโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้แก้ไขแล้วด้วย ถ้าใครพอจะรู้จักหรือสนิทกับมารีนาโปรดแจ้งข่าวมาด้วย เพราะทางเรายังไม่เจอร่างของเธอเลย ไม่ต้องคาดการณ์ว่าลอร่าจะผวาใจมากแค่ไหน และย้อนกลับไปเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน ลอร่าก็เป็นเด็กมหาวิทยาลัยธรรมดาที่มีเพื่อนฝูงอยู่มากมายเช่าห้องอยู่กับเพื่อนรักอีก2คน อิซาเบลและโอลิเวีย อิสกับโอ ได้แท็กวิดีโอแมวเข้ามาในเฟซของเธอ ลอร่าก็ดูและบอกว่ามันน่ารักมากเลย จนกระทั่งมันก็ง้าวแกล้งเธอ เพื่อนๆก็หัวเราะชอบใจที่ลอร่านั้นตกใจ เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวัน เพราะทั้งสามนั้นสนิทกันมาก และนี่ก็คือชื่อ Facebook ของเธอ ลอร่าวุสัน มีเพื่อนอยู่ 825 คน ทั้งสามนั้นสนิทกันมาก ชอบไปเที่ยวด้วยกันเสมอ และยังอัพเรื่องราวต่างๆ เข้าไปในโลกโซเชียล แท็กคนนั้นบ้างคนนี้บ้างที่ร่วมงานปาร์ตี้ ชีวิตสุขสันต์โลดแล่นไปกับเสียงเพลง enjoy กับในทุกวัน โพสต์รูปแท็กกับทุกคน รวมถึงกุสตาโว แฟนของอิซาเบลด้วย เขาเป็นคนตลกไปที่ไหนก็มีแต่รอยยิ้ม ในกลุ่มเพื่อนก็ยังมีอีกคน โคบี้ คนรักเก่าของลอร่า ซึ่งตอนนี้ก็เป็นได้แค่เพื่อน จนกระทั่งมีตัวละครใหม่เข้ามารวมในแท็กโพสต์ด้วย นั่นคือไทเลอร์พ่อหนุ่มรูปงามผู้คว้าใจลอร่าได้ คงไม่ต้องเดาว่าชีวิตนี้จะมีความสุขมากแค่ไหน แต่คู่ของกุสตาโวกับอิซาเบลก็หวานไม่แพ้กัน ในวันนั้นที่พวกเขาพูดตลกกันอยู่ที่โรงอาหาร ลอร่าเห็นสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมองมา เธอเลยส่งยิ้มไปตามภาษาคนมีมารยาทจนได้รู้ว่าเธอคนนั้นคือมารีนามิวเพื่อนร่วมคลาสในวิชาจิตวิทยา ที่กำลังสอนเรื่องพฤติกรรม การเสพติดอินเทอร์เน็ตของคนปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นกันทั่วทั้งบ้านแหละ สังคมก้มหน้าก็แบบเนี้ยในค่ำคืนนั้นลอร่าดูรูปเก่าในเฟซเธอ เพราะมันคือเครื่องบันทึกเรื่องราวตลอดชีวิต รวมถึงในช่วงหนึ่งที่มีโคบี้อยู่เคียงข้าง และตอนนี้ก็ได้มี account หนึ่ง add เข้ามา ชื่อว่ามารีนา ซึ่งเธอก็จำได้ว่าเป็นเพื่อนคลาสเดียวกันแต่น่าแปลกเฟซของเธอมีเพื่อนอยู่0 คนมารีน่าชอบโพสอะไรประหลาดๆภาพก็มีแต่ขาวดำวิดีโอก็ทำออกมาดีอีกมันเท่ละมั้งคงจะเป็นสไตล์เธอก่อนที่เธอนั้นจะกดรับเพื่อนคนนี้มาโดยที่ลอร่าก็หารู้ไหมว่ามารีน่านั้นจับจ้องอยู่บนหน้าจอรอคอยให้เธอตอบรับคำเชื้อเชิญนี้นี่คือความฝันของมารีน่าที่รอคอยจะได้รู้จักกับลอร่าในเช้าวันต่อมาทั้งสองก็เดินเคียงกันเข้าห้องเรียนมีการสนทนากันเล็กน้อยก่อนจะแยกย้ายกันเมื่อจบคลาสเรียนวันนั้นน่ะมารีน่าส่งข้อความมารัวๆเลยชวนไปนั่นไปนี่เต็มไปหมดจนเธอแทบจะตอบไม่ไหวนี่อาจจะเป็นคนไข้เสพติดการใช้อินเทอร์เน็ตคนแรกก็เป็นได้เลยนะเนี่ยไทเลอร์ถึงกับแซวแซวเสร็จก็จ้ำจี้กันต่อเพลียกายก็หลับไหลไปแต่ทว่าในค่ำคืนนั้นลอร่ากลับตื่นขึ้นด้วยเสียงบางอย่างที่ดังมาจากกระจกเธอก็ลุกขึ้นไปดูเห็นต่อพยายามบินเข้ามาจนกระทั่งพามใบหน้านั้นทำให้เธอตกใจสะดุ้งตื่นเมื่อเครียดมากนักเธอก็จะผ่อนคลายด้วยการวิ่งออกกำลังกายในยามเช้าเริ่มภาวะพะวงเรื่องของมารีน่าแล้วซึ่งในวันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเธอเพื่อนๆก็เตรียมการว่าจะไปดื่มกินด้วยกันมารีน่าก็ขอ enjoy ในงานปาร์ตี้ด้วยเธอจัดงานหรือเปล่าให้ฉันไปด้วยได้ไหมตั้งตารอเลยนะนั่นทำให้เธอเป็นกังวลว่าควรตอบยังไงดีเพื่อนเลยบอกว่าถ้าเธอไม่สนเธอก็เชิดไปไม่อยากสักหน่อยหรือตอบไปอย่างนอบน้อมว่าเผือกแค่นี้ง่ายๆดูน่ากินออกอิซาเบลได้กล่าวเผือกมันอร่อยนะและเมื่อเธอตรวจสอบไทม์ไลน์ของมารีน่ามันก็เต็มไปด้วยอะไรสยองสยองแทนที่จะเท่ๆ cool ๆขาวดำมินิมอลมินิใจกลับผวาเต็มไปด้วยเรื่องราวประหลาดอย่างนี้เอาไงดีจะปฏิเสธเธอยังไงเดียฉันไม่ได้เชิญเธอมาสักหน่อยเธอชวนตัวเองเธอเมินข้อความของมารีน่านานจนกระทั่งตอนที่เธอแต่งตัวมารีน่าก็ call มาหาลอร่าถอนหายใจเฮือกเลยแต่ก็ต้องรับสายทำท่าทียิ้มแย้มซึ่งมารีน่าก็อยากไปงานปาร์ตี้ด้วยให้ฉันร่วมวงด้วยคนได้ไหมฉันเตรียมของขวัญให้เธอด้วยนะฉันทำมันตั้ง2 สัปดาห์ลอร่าก็ตกใจเราเพิ่งรู้จักได้แค่สัปดาห์เดียวเองนะไว้วันหลังละกันมารีน่าพอดีฉันไปกับแค่ไทเลอร์นะแค่เราสองคนไม่ได้มีงานอะไรมากหรอกซึ่งนั่นก็เป็นเพียงแค่คำโกหกหลังจากวางสายเธอก็ไปรวมตัวกับหมู่เพื่อนประกอบไปด้วยโอลิเวียอิซาเบลกุสตาโวโคบี้ไทเลอร์และแม่ของเธอด้วยเป็นงานเลี้ยงที่แสนดีต่อใจทุกคนสังสรรค์กันมากและย่อมต้องมีการเก็บภาพบรรยากาศและโพสต์ลง Facebook ซึ่งนั่นก็ทำให้มารีน่าได้เห็นว่าเธอคือผู้ที่โดนทอดทิ้งแถมยังแท็กสถานที่ตั้งร้านแห่งนี้ด้วยมารีน่าก็ได้แต่เฝ้ามองด้วยแรงอิจฉาเพื่อนหักหลังฉันในวันต่อมามารีน่าก็ไปโวยกับลอร่าท่ามกลางผู้คนมากมายในมหาลัยมารีน่าโมโหเธอมากด่าทอเธอด้วยความหยาบและพยายามผลักไสเธอซึ่งลอร่าก็ป้องกันตัวและเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากและนั่นก็ทำให้หมวกของมารีน่าหลุดเปิดเผยความจริงว่าหัวของเธอนั้นมีเส้นผมอยู่แค่หลอมแหลมคงเป็นไปตามข่าวลือว่ามารีน่าเป็นโรคเสพติดการดึงผมเพราะก่อนหน้านี้มีคนเคยเห็นเธอดึงขนตาด้วยนะเรื่องนั้นรู้ไปถึงไทเลอร์เลยโทรมาสอบถามว่าเป็นอะไรไหมลอร่าก็ตอบว่าโอเค งั้นไทเลอร์ก็ขอตัวไปหาอาจารย์ใหญ่ก่อนเพราะไทเลอร์เป็นนักศึกษาแพทย์แต่ทว่ามารีน่าก็ยังตามหลอกหลอนเธอในแชทไม่หยุดไม่หย่อนแต่ในครั้งนี้มันเต็มไปด้วยคำขอโทษฉันแค่อยากเป็นเพื่อนกับเธอฉันแค่น้อยใจที่เธอไม่ยอมให้ฉันไปร่วมงานปาร์ตี้ฉันทำของขวัญให้เธอด้วยเธอรับคำขอโทษฉันได้ไหมแต่ลอร่าก็ทำแค่อ่านไม่ตอบกลับด้วยซ้ำเพราะเพื่อนที่ toxic ก็ไม่จำเป็นต้องมีเธอเลยทำการกดยกเลิกการเป็นเพื่อนกับมารีน่าไปทำให้เฟซของมารีน่ามีเพื่อนอยู่0 คนคงเป็นการตัดสินใจที่กล้ามากที่สุดของเธอโดยที่เธอก็หารู้ไม่ว่าการทำเช่นนี้มีผลต่อมาเป็นเช่นไรเพราะทว่าในค่ำคืนนั้นเมื่อลอร่าลุกขึ้นมาดื่มน้ำเธอกลับเห็นบางอย่างที่ผนังเป็นกระจกรูปร่างประหลาดกรอบรูปถูกสร้างมาจากกะโหลกซึ่งเธอเคยเจอมันในไทม์ไลน์ของมารีน่าเธอจ้องไปที่กระจกบานนั้นด้วยความฉงนใจเห็นภาพตัวเองเป็นเงาสะท้อนกลับมาเหมือนกระจกปกติแต่สิ่งที่ต่างออกไป background เงาสะท้อนนั้นกลับเป็นพื้นป่าที่แสนกว้างใหญ่พร้อมเงาตะคุ่มของใครบางคนที่เดินใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาจนแทบจะทะลุออกมาลอร่าค่อยๆเดินถอยห่างแต่เบื้องหลังของเธอกลับเจอสิ่งที่น่ากลัวทันทีที่เธอร้องตกใจโอลิเวียก็เดินออกมาดูและเปิดไฟทำให้เห็นความจริงทุกอย่างว่าสภาพห้องนั้นก็เป็นปกติไม่มีอะไรสักหน่อยกระจกนั้นก็เป็นกระจกธรรมดาที่เธอติดตั้งด้วยตัวเองไม่มีกระจกกรอบกะโหลกที่เธอเห็นก่อนหน้าในเช้าวันต่อมาลอร่าก็ไปวิ่งคลายเครียดและวันนี้ในคลาสเรียนอาจารย์ก็แจ้งข่าวร้ายถึงการจากไปของมารีน่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วซึ่งนั่นก็ทำให้ลอร่าผวาเพราะมารีน่าพยายามตามตื้อเธออิซาเบลก็บอกว่าอย่ากังวลไม่ใช่ความผิดเธอซะหน่อยมารีน่าคงต้องการเพื่อนโอลิเวียเลยตอบว่าใช่เพื่อนที่เป็นจิตแพทย์น่ะลอร่าอยากไปร่วมงานศพของเพื่อนคนนี้แต่คอบี้ก็รู้มาว่าไม่มันจะไม่มีงานเพราะว่าตำรวจไม่เจอศพไม่เจอเธอแม้แต่ร่องรอยไม่รู้ว่าปลิดชีวิตตัวเองตอนไหนมีแต่คลิปวิดีโอที่ปล่อยออกมาตำรวจสืบค้นประวัติเธอก็ไม่เจออะไรเธอใช้บัตรเครดิตครั้งสุดท้ายเมื่อสัปดาห์ก่อนและยิ่งกว่านั้นตำรวจไม่รู้ว่าเธอเป็นใครกันแน่เบอร์โทรติดต่อเลขประกันสังคมถูกลบทิ้งจากฐานข้อมูลของโรงเรียนพวกเขาไม่คิดว่ามารีน่ามิลส์เป็นชื่อจริงนี่แหละที่เรียกว่าน่ากลัวทำให้ลอร่าหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลยไทเลอร์ถึงกับต้องปลอบแต่ทว่าในค่ำคืนนั้นกลับมีข้อความหนึ่งเด้งเข้ามาเป็นแชทของมารีน่าที่ส่งวิดีโออันหนึ่งเมื่อเธอเปิดดูนั่นคือรูปวาดของเธอที่มารีน่าน่าจะมอบเป็นของขวัญวันเกิดแต่มารีน่ากลับเผามันโดยแววตาที่เคียดแค้นก่อนจะขึ้นไปบนเก้าอี้ห้อยคอตัวเองต่องแต่งและรูปวาดอันมอดไหม้นั้นก็ได้เผาพื้นพร้อมกับเผาร่างของมารีน่าไปพร้อมกันไม่ต้องบอกว่าลอร่าขวัญใจผวามากแค่ไหนไทเลอร์ก็รีบมาปิดคลิปและปลอบเธออีกครั้งบอกว่าอย่าไปดูอย่าไปดูเลยนี่เป็นวิดีโอที่ครูบอกว่าไปโพสต์ในเว็บไซต์ของโรงเรียนในเช้าวันต่อมาลอร่าก็ไปโรงเรียนตามปกติแต่ทว่ากลับมีหลายสายตาจับจ้องมองมาที่เธอจนกระทั่งในห้องเรียนไทเลอร์ได้ทักข้อความมาถามว่าโพสต์มันทำไม ลอร่าก็เพิ่งรู้ตัวว่าเฟซของเธอนั้นได้โพสต์วิดีโอที่มารีน่าส่งมาเธอพยายามจะลบมันแต่ก็ลบไม่ได้สักทีเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างพยายามลองใหม่อีกครั้งลองซ้ำไปซ้ำมาก็ยังไม่สำเร็จผลแถมโพสต์เนี่ยยังแท็กเพื่อนทุกคนของเธอมีคอมเมนต์มากมายถล่มทลายเธอลบโพสต์ก็ไม่ได้และยังไม่รู้ว่ามารีน่า add เพื่อนมาตอนไหนเธอพยายามลบเพื่อนแต่ก็ลบมารีน่าไม่ได้เกิดความล้มเหลวทางระบบพยายามลองใหม่อีกครั้งแต่ลองเป็นร้อยรอบก็ไม่สำเร็จผลไม่นานตำรวจก็ได้มาเชิญตัวเธอเข้าพบเนื่องด้วยวิดีโอที่เธอโพสต์หน่วยเทคนิคของตำรวจยังหาไม่ได้และเธอได้มันมาจากไหนแล้วโพสต์ไปเพื่ออะไรลอร่าก็ตอบตามความเป็นจริงว่าเธอไม่ใช่คนโพสต์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวิดีโอมาจากไหนตื่นเช้ามาก็มีโพสต์นี้แล้วตำรวจก็ตอบว่าใช่วิดีโอมันโผล่ขึ้นมาเองในไทม์ไลน์ของคุณตั้งแต่เมื่อเช้านี้ใช่ไหมล่ะถ้าเป็นอย่างนั้นคุณโปรดลบวิดีโอนั้นได้ไหมลอร่าก็ตอบว่าไม่ได้เธอพยายามแล้วตำรวจก็ถามต่อถ้าลบโพสต์ไม่ได้งั้นคุณช่วยลบ account ตัวเองได้หรือเปล่าซึ่งนี่เป็นการตัดสินใจของคุณเองเราไม่มีสิทธิ์บังคับคุณลอร่าก็ตอบว่าไม่ได้เฟซอันนั้นน่ะมันคือเครื่องบันทึกเรื่องราวตลอดชีวิตของฉันรวมถึงผู้คนที่ฉันได้พบเจอลอร่าพยายามหาวิธีแก้ไขอื่นทั้งพยายามติดต่อ call center ช่วยลบคลิปให้หน่อยแต่ทางหน่วยงานก็ทำให้ไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรไม่รู้ต้องติดต่อใครเมื่อทำอย่างเป็นทางการไม่ได้เธอเลยเลือกมองหาแฮกเกอร์ที่เธอพอรู้จักนั่นก็คือคอบี้คอบี้ก็รีบตรวจสอบแต่ยิ่งดูไทม์ไลน์ของมารีนาก็ยิ่งผวาได้เวลาตรวจสอบโค้ดซึ่งโค้ดเป็นภาษาที่คอบี้ไม่รู้จักไม่รู้ว่าเป็น Java Python หรือภาษา C เพราะอักขระพวกนี้ไม่ค่อยคุ้นตาเลยไม่รู้ว่าเป็นอักขระภาษาอะไรกันแน่สรุปก็คือโคบี้ช่วยอะไรไม่ได้ถึงแม้พยายามอยู่หลายชั่วโมงซึ่งการที่ลอร่าไปหมกตัวอยู่ที่ห้องคอบี้ทำให้ไบรอันมีอาการหึงหวงเพราะไบรอันก็รู้ว่าโคบี้มีใจกับลอร่าและแล้วไม่นานเฟซของมารีน่าก็มีการเคลื่อนไหวมีการโพสต์รูปหนึ่งขึ้นมาและขึ้นสถานะว่าได้เป็นเพื่อนกับกุสตาโวซึ่งนั่นก็นำพาความเลวร้ายมาหากุสตาโวในตอนที่เขารอให้อิซาเบลมาหาเขาได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากในบ้านเป็นเสียงหึ่งๆคล้ายกับอะไรบางอย่างกำลังบินในความมืดมิดนี้เขาไม่อาจเปิดไฟได้และใช้กล้องมือถือสอดส่องได้เห็นตัวต่อมากมายบินว่อนไปทั่วบริเวณมันมาทำรังในบ้านเขาและผีไร้หน้าอีกสองตนพยายามไล่จับเขากุสตาโวรีบวิ่งหนีพยุงร่างกายอย่างรวดเร็วเข้าสู่ลิฟต์เพื่อลงไปยังชั้นล่างภาวนาว่าตนจะรอดแต่ทว่ารังต่อนั้นก็ยังมาโผล่ในลิฟต์แน่ชัดแล้วว่าหนีไม่พ้นอิซาเบลที่กำลังเดินทางมาก็กดลิฟต์เพื่อจะไปหากุสตาโวแต่เมื่อลิฟต์เปิดออกเธอกลับตกใจกับภาพที่เห็นเพราะในลิฟต์เต็มไปด้วยคราบเลือดและกุสตาโวที่เดินเอาหัวกระแทกไปมาในลิฟต์ซ้ายขวาซึ่งนั่นก็ทำให้เธอร้องกรี๊ดด้วยความตกใจรู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลเมื่อลอร่ามาเยี่ยมอิซาเบลกลับไม่อยากเจอเพื่อนคนนี้เป็นเพราะเธอกุสตาโวเลยต้องจากไป เธอได้พูดอย่างนั้นเพราะเธอนั่นแหละลอร่าไปไกลๆอย่ามาเจอฉันทุกคนในมหาลัยต่างร่วมไว้อาลัยให้กับกุสตาโวเพราะชายหุ่นหมีคนนี้เป็นคนที่ทุกคนรักเป็นคนที่ทุกคนเอ็นดูการจากไปเป็นเรื่องที่โศกเศร้าและคงไม่ต้องบอกว่าลอร่าจะเศร้าใจมากแค่ไหนแฟนเพื่อนก็ตายเพื่อนรักยังไม่อยากเจอหน้าอีกแต่แล้วในตอนนั้นในขณะที่เธอนอนจมกองทุกข์คอบี้ก็ได้ส่งข้อความว่ารีบเช็คเฟซตัวเองเร็วเธอเลยไปเปิดแล็ปท็อปจนได้เห็นว่าเฟซของเธอได้โพสต์ภาพการตายของกุสตาโวที่ได้มาจากกล้องวงจรปิดเช่นเคยเธอพยายามจะลบมันแต่ก็ลบไม่สำเร็จเธอเลยเขียนโพสต์ขึ้นมาใหม่เพื่อแก้ต่างให้กับตัวเองว่าเธอไม่ใช่คนโพสต์ฉันทำอะไรกับโปรไฟล์ตัวเองไม่ได้แต่ไม่ทันจะกด enter ข้อความมันก็เริ่มขยับเขยื้อนเป็นอักษรประหลาดและได้มีข้อความหนึ่งพิมพ์ขึ้นมาว่าเธอจะรู้ว่าความเหงาเป็นยังไงซึ่งนั่นก็ทำให้เธอยิ่งกลัวเกิดอะไรขึ้นกับเฟซของเธอคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอของกุสตาโวเต็มไปด้วยคำครหาว่าเธอเป็นคนไม่ดีทำแบบนี้ไปทำไมน่ารังเกียจซึ่งเรื่องนี้ก็แดงไปถึงหูคณบดีทำให้เธอโดนพักการเรียนเนื่องจากนักเรียนหลายคนได้มากดดันคณาจารย์เรื่องที่เธอโพสต์คลิปตราบใดที่คลิปยังอยู่หรือเธอแก้ไขไม่ได้ก็ไม่สามารถมาเรียนแม่เองก็เป็นห่วงเธอซึ่งลอร่ารีบรับปากกับแม่ว่าจะรีบแก้ไขทุกอย่างเดี๋ยวลูกโทรไปนะคะหลังจากนั้นก็ไปปรึกษาโคบี้ต่อจนได้รู้ว่ามารีนาได้เป็นเพื่อนกับกุสตาโวก่อนที่เขาจะตายตอนนี้พวกเขาพยายามวิเคราะห์วิดีโอนี้ว่ามันมาจากไหนเมื่อลองฟังเสียงดูเสียงในคลิปมันไม่มีคำพูดเลยมีแต่เสียงกรีดร้องของกุสตาโวและเสียงบางอย่างที่ดังหึ่งๆมันน่าจะเป็นเสียงต่อซึ่งโคบี้สืบทราบมาว่าต่อเป็นสัญญาที่เชื่อมโยงมันกับปีศาจมันจะโผล่มาในบริเวณที่มีแม่มดอยู่มันคอยติดตามและปกป้องแม่มดพวกเขาเลยหาหลักฐานว่ามารีนาเกี่ยวข้องกับมนต์ดำหรือเปล่าไปบุกในบ้านพักของเธอแทบไม่ได้เจออะไรเลยห้องสะอาดเนียบราวกับว่าเพิ่งย้ายมาใหม่และลอร่าก็ได้เจอกับรูปภาพหนึ่งซึ่งนี่น่าจะเป็นมารีนาตอนเด็กในภาพยังมีร่องรอยการขูดหน้าของเด็กอีก2คนอีกด้วยต้องตามสืบให้ได้ว่าเครื่องแบบนี้เป็นของโรงเรียนไหนเมื่อรู้พิกัดเธอก็รีบไปที่นั่นนี่เป็นโรงเรียนของเด็กกำพร้าและได้เจอกับพี่เลี้ยงที่เคยดูแลมารีนาตัดภาพมาที่คอบี้ก็พยายามขุดค้นเกี่ยวกับเฟซของมารีนาช่วยเหลือลอร่าเต็มที่ลอร่าได้คุยกับครูจนรู้ว่ามารีนาเป็นเด็กพิเศษที่โดนกลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำเด็ก2คนมักจะทำร้ายเธอเพราะเธอเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนมารีนาเลยไม่ไว้ใจใครเธอมักจะจ้องหน้าจอคอมทั้งที่ไม่ได้เปิดอยู่หลายชั่วโมงมีแค่จอดำสนิทที่เห็นเงาสะท้อนตัวเองตัดภาพมาที่คอบี้เขาจ้องมองวิดีโอกระจกบานนี้และเริ่มต้องสงสัยเกี่ยวกับกระจกดำและหาข้อมูลจนรู้ว่ามีลัทธิกระจกดำลัทธินี้จะมีแท่งบูชาเพื่อทำพิธีเวทมนต์กลุ่มแม่มดหมอผีแบบนี้มีมาตั้งแต่100 ปีก่อนและได้เจอกับพิธีกรรมหนึ่งในลัทธินี้ที่เรียกว่าคำสาปกรีดร้องโดยการสังเวยชีวิตต่อหน้ากระจกดำทันทีที่เขาสืบค้นลึกลงไป ห้องนี้ก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น จอคอมทั้งหมดปรากฏภาพที่น่าหวาดผวากรีดร้องทำให้โคบี้โหยหวน จนกระทั่งมียามเข้ามาโคบี้เลยรอดตัวไป และรีบกลับบ้านก่อนจะโดนตามหลอกหลอนไปมากกว่านี้ ตัดภาพมาที่ไบรอันที่ตอนนี้พยายามปกป้องลอร่าพยายามไปตอบทุกคอมเมนต์ที่มาด่าทอลอร่าแต่แล้วจู่ๆเขาก็ปวดจี๊ดขึ้นมาในหู มีเสียงบางอย่างอยู่ในช่องหูของเขา เขาได้ใช้หนีบสอดเข้าไป และดึงบางอย่างออกมา จนได้รู้ว่านั่นคือต่อลอร่าตอนนี้หลังจากที่ได้ข้อมูลมาจากครูก็ได้สืบค้นเกี่ยวกับเมืองเก่าที่มารีน่าเคยอยู่ และได้รู้ชื่อจริงของมารีน่ามิวว่าแท้จริงแล้ว ชื่อมารีน่าเนดิฟา เมื่อเอานามสกุลเนดิฟาไป search ใน Google ก็เจอกับข่าวใหญ่ที่มารีน่าเนดิฟาไปเกี่ยวข้อง คือเด็กสองคนโดนต่อต่อย สภาพศพไม่น่าดูเลย เลยขอให้ไบรอันที่สามารถลักลอบเข้าฐานข้อมูลของหมอ พยายามสืบค้นประวัติการรักษา ผู้หญิงที่ชื่อมารีน่าเดดิฟาให้หน่อย ขอร้องล่ะ ตัดภาพมาที่มุมหนึ่งตัวละครที่ไม่ค่อยมีบทบาท โอลิเวียได้เห็นไทม์ไลน์ในเฟซของตน และได้เห็นว่าเพื่อนในเฟซคนหนึ่งได้เป็นเพื่อนกับมารีน่าซึ่งนั่นก็คืออิซาเบล ใช่แล้วได้เวลาของอิซาเบล เพราะตอนนี้เธออยู่เพียงลำพังในโรงพยาบาล เธอได้แต่ร่ำไห้คิดถึงกุสตาโว ดูรูปภาพเก่าๆ แต่ทว่าหน้าจอโทรศัพท์ก็ดับลง วิวหน้าต่างก็แปรเปลี่ยน เป็นโรงงานแห่งหนึ่งที่กำลังเกิดเพลิงไหม้ เธอได้ยินเสียงบางอย่างบนเตียงที่เธอเพิ่งลุกขึ้นมา และเมื่อเฉลียวตามองก็เห็นกุสตาโวที่อยู่ในสภาพที่ไม่น่ามอง เธอรีบวิ่งหนีและร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครสักคนอยู่ละแวกนี้เลย จนกระทั่งเธอพลัดหลงเข้าไปในห้องน้ำที่พื้นเปียกแฉะนองไปด้วยสีแดง นั่นก็เพราะว่าในอ่างน้ำมีร่างของเธอนอนแน่นิ่งไร้ลมหายใจ เธอพยายามปลุกตัวเองขึ้นมาจากความฝัน มันไม่ใช่เรื่องจริง และแล้วผู้ฆ่าชีวิตของเธอก็ได้โผล่มากระชากวิญญาณเธอออกไป ซึ่งนั่นก็ทำให้ลอร่าเสียใจซะยิ่งกว่า เพราะไม่ทันจะปรับความเข้าใจ เพื่อนก็จากไป ตอนนี้ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เธอ เพราะหวาดระแวงและกลัวตาย ตำรวจมาสอบปากคำเธอ ว่าพอรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม ที่อิซาเบลเดินออกมาจากห้อง และปลิดชีวิตตัวเอง ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงเห็นได้ชัด ว่าในโรงพยาบาลมีผู้คนอยู่มากมาย แต่อิซาเบลกลับเดินผ่านไปเหมือนไม่เห็นพวกเขา ซึ่งเช่นเคย ลอร่าก็ตอบว่าไม่รู้ ซึ่งเธอก็ไม่รู้จริงๆ เพื่อนของพวกเธอใช้ยาหรือเปล่า ลอร่าก็ยืนกรานว่าทั้งอิซาเบลและกุสตาโวไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนั้น และก็ยังเหมือนเดิม ในไทม์ไลน์ของลอร่าได้มีคลิปการปลิดชีวิตของอิซาเบลปรากฏขึ้นอย่างปริศนา ซึ่งนั่นก็ทำให้คนรอบข้างเริ่มผวา รวมถึงไบรอันที่รักเธอมากที่สุด พยายาม unfriend เธอในเฟซแต่ก็ไม่สำเร็จจะบล็อกก็ไม่ได้ผล ลบ account ตัวเองก็ไม่ได้ โอลิเวียเองก็เหมือนกัน พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อไม่อยากเป็นเพื่อนกับลอร่าใน Facebook โคบี้เองก็ไม่ต่างกัน ใครบ้างไม่รักตัวกลัวตาย ณตอนนี้เพื่อนในเฟซของลอร่าเริ่มทยอยลดทีละนิดทีละนิด เว้นแต่คนรอบข้างที่ยังทำไม่สำเร็จ นั่นทำให้ไบรอันไม่มีสมาธิกับการพาครูใหญ่เลย เขาและแอบลักลอบเข้าห้องอาจารย์ เพื่อสืบค้นประวัติการรักษา ของคนที่ชื่อว่ามารีนาเนติฟาจนได้เห็นว่ามีผู้หญิงที่ชื่ออันนาเนติฟาได้ทำการผ่าท้องเพื่อคลอดเด็กณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งสาเหตุที่ต้องผ่าก่อนกำหนดนั่นก็เพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ทำให้แอนนาอยู่ในสภาพกึ่งเป็นกึ่งตายตัดภาพมาที่ลอร่าและโคบี้ก็ได้มาคิดทบทวนว่าการปิดชีวิตตัวเองของลอร่านั้นคงไม่ใช่การคิดสั้นแต่เป็นการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วน่าจะเรียกว่าพิธีกรรมของลัทธิกระจกดำมันถูกใช้ในเรื่องเวทมนต์มาหลายพันปีมันบอกว่าถ้าเราจ้องเข้าไปในกระจกดำจะทำให้เราสื่อสารกับอีกโลกหนึ่งได้มันเรียกว่าพิธีกรรมร่ำไห้และบางครั้งถ้าแม่มดถูกไล่ล่าจนไม่มีทางรอดพวกเขาก็จะสังเวยตัวเองต่อหน้ากระจกเพื่อแปลสภาพวิญญาณให้กลายเป็นอย่างอื่นแล้วแต่จะเรียกเลยวิญญาณอันชั่วร้ายปีศาจหรือคำสาปเป็นไปได้หมดเลยซึ่งวิธีจะจัดการแม่มดที่กลายสภาพไปแล้วมีอยู่วิธีเดียวคือการทำลายกระจกที่เธอสังเวยวิญญาณให้ซึ่งกระจกในที่นี้นั่นคือกล้องของโน้ตบุ๊กของมารีนาซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนตัดภาพมาที่โอลิเวียตอนนี้เธอกำลังเก็บข้าวของเพื่อกลับบ้านเก่าไม่อยากอยู่ใกล้ลอร่าอีกต่อไปเก็บเครื่องมือสื่อสารทุกอย่างทุกสิ่งที่เป็นกระจกแต่ทว่าในห้องของเธอยังมีเครื่องปริ้นที่กำลังทำงานโดยที่ไม่มีคนสั่งการซึ่งสิ่งที่พิมพ์ออกมาคือกระดาษสีดำที่มีอักขระประหลาดเมื่อเธอจ้องมองมันอักขระก็เริ่มเคลื่อนไหวและเธอก็เห็นอิซาเบลที่โผล่มาตรงหน้าเชือดคอให้เห็นสดๆตอนนี้โอลิเวียกลายเป็นเป้าในการโจมตีเมื่อเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยก็รีบไปบอกลาลอร่าฉันอยากจะกลับบ้านถึงแม้ลอร่าพยายามจะยื้อเธอไว้แค่ไหนแต่โอลิเวียก็ตัดสินใจแล้วเรื่องมันน่ากลัวขึ้นทุกทีโอลิเวียรู้ดีว่ามันน่ากลัวมากแค่ไหนยิ่งอยู่ก็ยิ่งผวาเรื่องประหลาดเกิดขึ้นไม่เว้นในแต่ละวันลอร่าได้แต่กล่าว bye bye ซึ่งวันนี้ก็เป็นงานศพของกุสตาโวและอิซาเบลเธอไปร่วมงานโดยที่ทุกคนก็ไม่อยากให้เธอโผล่มามีแต่สายตาที่น่ารังเกียจจ้องมองมาเธอไปไว้อาลัยต่อเพื่อนถึงแม้จะรู้ว่าเพื่อนไม่ต้องการแม่ของเธอก็อยู่ในงานด้วยซึ่งแม่ก็อยากให้เธอกลับบ้านแต่เธอก็ยืนกรานว่าเธอต้องแก้ไขทุกอย่างก่อนจะแย่ไปมากกว่านี้ขอเวลาหนูหน่อยนะแม่และเมื่อเธอไปเจอไบรอันไบรอันก็เอาภาพข่าวของแอนนาเนติฟาที่เป็นผู้เคราะห์ร้ายในเหตุเพลิงไหม้แอนนาไม่ตายในครั้งนั้นแต่อยู่ในสภาพกึ่งเป็นกึ่งตายหมอเลยตัดสินใจยื้อชีวิตเธอนานนับหลายเดือนเพื่อให้เด็กในท้องพร้อมที่จะเปิดตาดูโลกนั่นก็แปลว่ามารีนาโดดเดี่ยวมาโดยตลอดโดดเดี่ยวตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เป็นไปได้ไหมที่มารีนาจะทำพิธีกรรมร่ำไห้ที่นั่นมันเป็นเบาะแสเดียวที่เรามีอยู่ในตอนนั้นข้อความก็เด้งเข้ามาว่าเฟซของโอลิเวียได้เป็นเพื่อนกับมารีนาซึ่งนั่นก็ทำให้ลอร่ากับไบรอันรีบไปหาโอลิเวียอย่างรวดเร็วเพราะตอนนี้โอลิเวียกำลังมีภัยซึ่งผู้ฆ่าวิญญาณก็ได้โผล่มากะโหลกของมันเป็นเหมือนรังต่อที่มีต่ออยู่มากมายพร้อมทิ่มแทงร่างกายกระโจนเข้าหาโอลิเวียทุกรอบด้านลอร่ากับไบรอันที่นั่งรถมารีบจอดเพื่อเข้าคอนโดแต่ไม่ทันจะลงจากรถสิ่งหนึ่งก็ได้กระแทกลงมาดังตุ๊บนั่นคือร่างของโอลิเวียแต่โชคดีที่เธอยังมีลมหายใจ แต่ก็โคม่าทำให้ลอร่าต้องเร่งรีบไปแก้ไขเรื่องนี้ไม่เช่นนั้นโอลิเวียจะตุยไปอีกรายเลยฝากให้ไบรอันดูแลที่นี่เดี๋ยวฉันจะไปกับโคบี้ที่ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้กระจกดำต้องสาปอาจจะอยู่ที่นั่นรีบออกเดินทางไปทิ้งให้ไบรอันต้องรับมือกับตำรวจเพียงลำพังตลอดเส้นทางการเดินทางเข้าสู่เมืองแห่งนั้นซึ่งเต็มไปด้วยที่รกร้างแทบไม่มีผู้คนอยู่อาศัยตัดภาพมาที่โรงพยาบาลตอนนี้โอลิเวียได้รับการดูแลจากตำรวจโดยที่ตำรวจก็ไม่ทันระวังว่าโอลิเวียได้ตื่นขึ้นถอดเครื่องช่วยหายใจและอุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อเข้าหาตำรวจนั่นเพื่อแย่งสิ่งหนึ่งที่ตำรวจมีคือกระบอกปืนและอาหารปลายกระบอกเข้าสู่คอหอยตัวเองลั่นไกตำรวจไม่รู้เลยว่าโอลิเวียจะทำอย่างนี้ไปทำไมแต่แววตาของเธอไม่เหมือนคนซะด้วยซ้ำตัดภาพมาที่ลอร่าและคอบี้ทั้งสองได้มาถึงบ้านที่เกิดเพลิงไหม้สภาพไม่น่าจะมีคนอยู่เลยทั้งสองรีบออกตามหากระจกบานดำหรือหน้าจอโน้ตบุ๊กแต่แล้วคอบี้กลับสัมผัสได้บางอย่างถึงเสียงข้อความแจ้งเตือนเขารีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็เห็นสถานะขึ้นมาว่าเขาได้เป็นเพื่อนกับมารีน่าก่อนหน้าจอนั้นจะดับวูบลงไปทำให้เขาอดสั่นขวัญแขวนระแวดระวังกังวลว่าจะเป็นรายต่อไปแล้วมันก็ยิ่งชัดขึ้นเมื่อโคบี้ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องใต้ดินก่อนที่ลอร่าจะเดินกลับมาถามโคบี้ว่าเจออะไรไหมโคบี้ก็ตอบว่าเปล่าเธอดูห้องใต้ดินหรือยังทั้งสองดิ่งตรงไปที่ห้องใต้ดินซึ่งโคบี้กำลังประจันหน้าอยู่กับกระจกในขณะที่ลอร่าพยายามหาเบาะแสเห็นพื้นผนังเต็มไปด้วยอักขระประหลาดเลยเรียกหาโคบี้ให้มาดูแต่โคบี้ก็ไม่ตอบเธอเลยเดินไปหาเขาจนโคบี้หันหลังกลับมาพูดว่าใหญ่แม่มดต้องการให้เธอเหงาต้องการให้เธอโดดเดี่ยวและถ้าเธอตายก่อนล่ะทุกอย่างมันก็จะจบก่อนที่โคบี้จะจ้วงแทงมาที่เธอสร้างบาดแผลฉกรรจ์นั่นทำให้ลอร่ารีบถอยตัวออกห่างและวิ่งหนีโคบี้ให้ไกลมากที่สุดเพราะโคบี้คิดจะจัดการเธอเพื่อเอาชีวิตรอดโคบี้เองก็ไม่ย่อท้อไล่ล่าเธอไปตามเส้นทางเมืองร้างที่ไม่มีผู้คนตัดภาพมาที่ไบรอันที่เป็นห่วงแฟนไม่ไหวติดต่อก็ไม่ได้กำลังเดินทางมาลอร่าวิ่งหนียังไม่ทราบจุดหมายจนกระทั่งเธอมายืนอยู่หน้าสิ่งก่อสร้างที่เธอคิดว่าคุ้นตาทางภาพที่มารีน่าเคยโพสต์และข่าวเด็กสองคนที่โดนต่อต่อยเด็กที่ครูเล่าว่าชอบแกล้งมารีน่าโดนต่อต่อยณที่นี้โรงงานแห่งนี้ซึ่งโรงงานที่ว่านั้นมันอยู่ตรงหน้าเธอทำให้เธอคิดว่ากระจกดำอาจจะอยู่ที่นั่นถ้ามันไม่ได้อยู่ในบ้านที่แม่เธอถูกเผาก็ต้องอยู่ที่นี่แหละที่ที่มารีน่าทำเรื่องเลวร้ายครั้งแรกในชีวิตตัดภาพมาที่ไบรอันเขาได้มาถึงที่นี่ก็เจอแค่โคบี้เลยถามโคบี้ว่าลอร่าอยู่ไหนโคบี้ก็ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เคยรู้อะไรสักอย่างจนกระทั่งลอร่าได้โทรมาไบรอันก็ถามว่าเธออยู่ไหนแต่สัญญาณมันก็ติดขัดถึงแม้ลอร่าจะบอกชัดเจนว่ากำลังเดินทางไปที่โรงงานโดยจ้างแท็กซี่ให้มาส่งในสภาพที่ร่างกายมีรอยแทงอยู่ที่ท้องไบรอันได้ลากตัวโคบี้ให้ไปช่วยลอร่าด้วยกันณโรงงานแห่งนั้นโคบี้ก็โวยวายว่าฉันทำไปเพราะจำเป็นนะเว้ยถ้าฉันไม่ทำเธอเราก็จะตายกันหมดไบรอันก็บอกให้เขาหุบปากไม่ช่วยก็อย่ามาเป็นตัวถ่วงตอนนี้ลอร่า ได้มาถึงโรงงานที่ว่า เธอพยายามค้นหากระจกดำหรือแล็ปท็อปให้เจอ แต่ก็ไม่เจอสิ่งใด จนกระทั่งแม่ได้โทรมา แม่บอกว่าแม่เจอเรื่องประหลาด ลูกอยู่ไหน แม่ติดต่อไม่ได้เลย แล้วจู่ๆดวงตาของแม่ก็แปรเปลี่ยนและลุกขึ้น จากไปพร้อมกับมีดที่อยู่ในมือ ลอร่าผวาพะวงใจ แม่ ครอบครัวคนเดียวที่เธอเหลืออยู่ เธอต้องรีบทำลายกระจกนั่น เพื่อจัดการกับวิญญาณของมารีน่าให้ได้ และแล้วไบรอันก็มาได้ทันเวลาพอดี รีบมาโอบกอดแฟน และถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้าง ในขณะที่ทั้งคู่กำลัง love scene อยู่นั้นไบรอันก็โดนแทงข้างหลังจากโคบี้ผ่าต้นคอคงไม่ต้องเดาว่าจะรอดหรือเปล่าไบรอันใช้กำลังเฮือกสุดท้ายบอกลอร่าให้วิ่งไป ซึ่งเธอก็รีบวิ่งวิ่งไปให้ไกลมากที่สุด โคบี้ก็พยายามวิ่งไล่ตาม แต่จู่ๆโคบี้กลับรู้สึกเจ็บที่ต้นคอ เพราะมีต่อตัวหนึ่งได้มาต่อยเขา ซึ่งมันไม่ได้มีอยู่แค่ตัวเดียว มันมีอยู่มากมายมหาศาล ที่พร้อมจะรุมถึงกินเลือดกินเนื้อโคบี้อย่างรวดเร็ว ซึ่งภาพนั้นลอร่าก็ได้แต่เฝ้ามอง เพื่อนที่เธอเหลือคนเดียว ตายต่อหน้าต่อตา และเบื้องหน้าก็ยังมีร่างเด็กอีกสองคนที่กำลังจ้องมองมา ลอร่าเองก็อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ บาดแผลมันสร้างความเสียหายมากเกินไป มารีน่าได้ไล่พวกนั้นออกไป ต้องการอะไรจากฉันอีกล่ะ เพื่อนของฉันก็ตายไปหมดแล้ว ฉันไม่เหลือใครแล้ว จนกระทั่งมีหนูน้อยคนหนึ่งเดินมา สิ่งนี้คือมารีน่าในตอนที่เยาว์วัยบอกให้เธอมากับฉันสิ และฉันจะเป็นเพื่อนเธอเอง เด็กคนนั้นได้นำพาเธอไปสู่กระจกดำที่คาดว่าเป็นแท่นพิธีของมารีน่าแต่เมื่อลอร่าจ้องมองไปในนั้น ภาพ background มาคือพื้นป่าลึกลับ รู้ตัวอีกทีเธอก็อยู่ในป่า กับความหวังที่กำลังใกล้ริบหรี่ก่อนที่เวลาจะผ่านล่วงเลย ลอร่าตอนนี้อยู่ในสภาพที่ไม่เหมือนเดิม ไม่มีความสดใส ถึงแม้จะรอดชีวิตมาได้ แต่ทุกอย่างรอบตัวเธอล้วนแล้วแต่เป็นขาวดำ เธอได้แต่เฝ้ามองกลุ่มเพื่อน3คนที่กำลังพูดคุยอย่างสนิทสนม นั่นก็เพราะว่าเธอไม่มีเพื่อนเลยสักคน รวมถึงเพื่อนในเฟซด้วย จนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นได้ส่งยิ้มมา เธอก็เริ่มมีความหวังก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบลง ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.2 เต็ม 10 คะแนน เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย